มอเตอร์แรงมาก อ่ะ นี่ นะครับมาดูนะครับทุกท่าน นี่เดี๋ยวผมจะทำคลิป นะครับ การตัดไม้ นะระหว่างเลื่อย แบตเตอรี่ไร้สายสองรุ่นนี้ก็คือ รุ่นพี่กับรุ่นน้อง ตัวนี้คือสี่สามศูนย์นะครับ occs สี่สามศูนย์ ของ OSUKA ตัวนี้ก็คือตัวน้อง occs ห้าสามศูนย์ นะครับของ OSUKA เหมือนกัน นะตัวนี้ตัวน้องเป็นตัวน้องแต่ว่าใหญ่กว่านะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวพี่แต่ว่าออกมาที่แรกใช้แบตก้อนเดียว นะครับส่วนตัวตัวน้องนี่ใช้แบตคู่สองก้อนนะครับใช้พลังงานของแบตเตอรี่สี่สิบโวลต์ มาดูเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูกันตรงนี้ นะครับ จะตัดให้ดู แล้วทุกท่านมาคำนวณดูนะครับมาลองประเมินสถานการณ์ดูว่า ตัวไหนมันจะเด็ดสุดนะครับตัวไหนมันจะแรงสุดนะ เอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีท่อนไม้ตรงนี้ เอาไม้นี่แหละอุ้ย ให้มะม่วงนะครับ อ่า นี่คือไม้มะม่วงนะครับนี่คือไม้มะม่วง นะฮะเดี๋ยวก่อนครับ นี่ นี่คือตลับเมตรนะครับตลับเมตรเพื่อที่จะเอามาวัดความกว้างของไม้นะฮะ อ่ะเอาตัวนี้มาก่อนนะครับปึ๊บ อ่า ตัวนี้นะครับตัวนี้คือไม้มะม่วง นะครับตัวนี้ก็ไม้มะม่วงเดี๋ยวเอาตัวนี้มาทำหมอนรองนะครับไม้มะม่วงเนี่ยต้องยกให้ดีๆนะครับเพราะว่ามันมียาง นะครับเขามียางถ้ายางติดแล้ว เอ่อ ล้างออกยากนะครับนี่ นะผมจะเอาแบบนี้ นะครับโอ้โหยางมะม่วง เดี๋ยวมาดูนะครับผมจะใช้ตลับเมตรตัวนี้วัดนะ ผมจะวัดขนาดความกว้างของไม้ท่อนนี้ ว่ากี่นิ้วเจ็ดนิ้ว ถ้าตีเป็นเซนก็สิบแปดเซนนะครับตัวนี้คือไม้หน้าเจ็ดนะครับ ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะมาตัดนะครับพี่ VS น้องสี่สามศูนย์ ปะทะห้าสามศูนย์ occs สี่สามศูนย์ ตัวนี้คือสี่สามศูนย์ ตัวนี้คือห้าสามศูนย์นะครับตัวนี้ใช้แบตสองก้อน ตัวนี้ใช้แบตหนึ่งก้อนนะครับ แล้วเราลองมาดูกันนะฮะ เป็นมอเตอร์ brushless ทั้งคู่นะครับนะเป็นมอเตอร์ brushless ทั้งคู่ แต่ถ้าพูดถึงความแรงนะครับตัวนี้มันต้องอาจจะเหนือกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันใช้แบตเตอรี่ คู่หนึ่งนะครับสองก้อน ตัวนี้ใช้แบตก้อนเดียว ตัวนี้นะครับ ขนาดโซ่ นะครับ ขนาดขนาดโซ่ก็คือ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วเท่ากันนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้จะ ตัวนี้ถ้าตัดไม้สดตัวนี้ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับคือตัวนี้ จะตัดไม้สดหรือไม้แห้งผมว่าตัวนี้ก็ได้เปรียบเพราะว่ามันเป็นโซ่ขนาดหนึ่งทับสี่มาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นโซ่หนึ่งทับสี่แล้วก็มันดียังไงเพราะว่าโซ่ขนาดโซ่มันเล็กนะครับมันแคบ เนี่ย มันเล็กทีนี้มันก็เป็นปลาย บาร์มันจะเป็นปลายหัวเข็มอ่า นะครับชาวบ้านบ้านๆเราเขาเรียกปลายหัวเข็มมันแหลมนะครับ มันจะกินไม้ดีกว่าเพราะว่ามันไม่ต้านนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นขนาดโซ่หนึ่งทับแปด เอ่อไม่ใช่หนึ่งทับแปดครับโทษทีสามทับแปดนะครับนะของเลื่อยยนต์ ตัวนี้จะใช้สเตอร์สามทับแปดของเลื่อยยนต์ได้เลยใช้อ่าโซ่ ใช้บาร์สิบเอ็ดไอจุดห้านิ้วบาร์สิบสองนิ้วของเลื่อยยนต์ได้เลยนะบาร์สิบหกก็ใส่ได้สำหรับตัวนี้มันตัวใหญ่นะครับ ก็ใช้สเตอร์สามทับแปดรุ่นเดียวกันกับของเลื่อยยนต์นะครับแต่ตัวนี้ต้องใช้เอ่อ บาร์โซ่หนึ่งทับสี่นะครับขนาดเล็กนะ ลูกค้าดูใกล้ๆนะครับนี่เห็นไหม ถ้าภาษาบ้านๆเราก็คือเขาเรียกว่าบาร์หัวเข็ม นะครับ มาดูนะทีนี้ผมจะเอาเอาเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับผมจะเอาตัวนี้ก่อน นะฮะเนี่ย เดี๋ยวทีนี้ ผมจะมาจับเวลานะครับ ผมจะจับเวลานะครับในที่นาฬิกาผมเนี่ยมันมีเข็มวินาทีนะครับเอ่อในแต่เอ่อที่นาฬิกาผมมันมีเข็มวินาทีอยู่ด้วยนะครับ พอผมตัดปุ๊บนะครับผมจะผมจะนับเวลา นะฮะ ตัวนี้หน้าเจ็ดนะครับไม้หน้าเจ็ดนะอ่า เดี๋ยวตัวนี้หลบก่อนนะครับ เอาตัวสี่สามศูนย์นี่เริ่มก่อนนะครับเอาตัวสี่สามศูนย์นี่ตัดก่อน ตัดจากบนลงล่างนะครับตัดจากบนลงล่างมาดูนะครับ ตัวนี้ขนาดเจ็ดนิ้วก่อนจะตัดเราต้องดึง safety เข้ามาตรงนี้ อ่าทีนี้เครื่องกดติดแล้วครับ นะฟังเสียงมอเตอร์หวานๆนะครับ ถ้าผลักไปข้างหน้ากดไม่ติดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้นะ ผมจะดูนาฬิกานะครับมันมีเอ่อ ตัวเลขดิจิตอลเป็นวินาทีด้วยตอนนี้อ่ะเริ่มที่ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเอาละครับ ดูครับ มอเตอร์แรงมาก กดได้สบายๆเลยครับกดได้สบายๆ เรียบร้อยนะครับนาย ใช้เวลา ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ นะ สำหรับใช้เสร็จแล้วก็ผลัก safety ไปไว้ข้างหน้าเลยให้ safety มันล็อกไว้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับใช้เวลา ยี่สิบห้า วินาทีนะครับเจ้า สี่สามศูนย์ OCCS สี่สามศูนย์ นะครับเป็นบาร์หนึ่งทับสี่นะครับ ขนาด สิบเอ็ด นิ้วครึ่งทีนี้เรามาดูตัวนี้นะฮะ เรามาดูตัวนี้ตัว ห้าสามศูนย์ OCCS ห้าสามศูนย์ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่สองก้อนตัวใหญ่กว่า นะครับตัวนี้ตัวใหญ่กว่านะ ไม้ท่อนเดียวกันเจ็ดนิ้วเหมือนกันไม้มะม่วงเหมือนกันครับ เห็นนะ ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับมาดูนะผมจะวัดให้ดูใกล้ๆ อ่า นี่นะฮะไม้ขนาดเจ็ดนิ้วนะ หน้าเจ็ดนะครับอ่าทีนี้เรามาดูนะครับ ตัวน้องตัดไปแล้วเรามาดูตัวพี่นะครับ แล้วลูกค้ามา จับเวลาดูด้วยนะครับ เดี๋ยว อ่ะ ถ้า safety อยู่ในตำแหน่งนี้กดเครื่องไม่ติดนะครับไม่ทำงานตัวนี้ก็ใส่บาร์ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง ของเลื่อยยนต์ สามทับแปด นะครับนะตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ สี่สิบ โวลต์ก้อนนี้ ยี่สิบ โวลต์ สี่แอมป์ ยี่สิบ โวลต์ สี่แอมป์ก็เป็น สี่สิบ โวลต์นะครับ ปรับโหมดได้สองโหมดนะครับปรับได้โหมดเร็วกับโหมดช้าแต่ว่า ผมจะปรับปรับแค่โหมดผมจะปรับแค่เบอร์หนึ่งพอนะครับ นะฮะตอนนี้กดสวิตช์ไฟกระพริบกระพริบอยู่ เพราะว่าถ้าไฟกระพริบกระพริบแบบนี้ คือ เอ่อระบบของมอเตอร์ไม่พร้อมที่จะใช้งานนะครับเพราะว่า safety เรายังไม่ได้ปลด ถ้าเราอยากให้ไฟหลอดเล็กๆตรงนี้สีเขียวๆเล็กๆตรงนี้หยุดกระพริบเราต้อง ดึง safety กลับมาในตำแหน่งที่พร้อมใช้งานนะครับมาดูนะฮะ ไฟหยุดแล้วครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้อยู่เบอร์สองนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบผมจะใช้เบอร์หนึ่งเพราะว่าตัวนั้นมันเป็นเครื่องตัวเล็กนะครับกดเบอร์หนึ่งพอ เดี๋ยวไฟเอ่อ หลอดสีเขียวเล็กๆตรงนี้มันจะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับอ่ะตอนนี้เบอร์หนึ่ง นะครับเอามาดู นะครับ เนี่ยนาฬิกาจับ เวลาอยู่ที่ข้อมือผมนะ เดี๋ยวนะครับมาเริ่ม ตัวนี้ยี่สิบห้าวินะครับ ตัวเล็กเนี่ยสี่สามศูนย์ใช้เวลาไปยี่สิบห้าวิต่อไม้หน้าเจ็ด เจ็ดนิ้วนะครับ คือก็ตัดเต็มที่กดเต็มที่ครับไม่มียอแยะนะครับเอา นะครับมาดูหนึ่งสองสาม นี่เบอร์หนึ่งนะ นี่ใช้เบอร์หนึ่งนะครับ เออ ตัวนี้นะครับใช้เวลาประมาณ ตัวนี้ยี่สิบห้าวินะครับตัวนี้ประมาณสิบแปดวินะครับตัวใหญ่เนี่ย นะครับ ตัวนี้ยี่สิบห้าวิตัวนี้ประมาณสิบเจ็ดหรือสิบแปดวินะครับ ที่ผมตัดเมื่อกี้แสดงว่าตัวนี้แรงกว่าขนาดใช้เบอร์หนึ่ง มันต้องแรงกว่าอยู่แล้วครับมันใหญ่กว่าตัวนี้หนักสี่โลหก สี่โลเจ็ดนะครับตัวนี้หนักสามโลสี่ สามโลห้า ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับตัวนี้ใช้แบตเตอรี่คู่สองก้อนนะครับตัวนี้แรงกว่าอยู่แล้ว นะครับ อ่ะ นะฮะนี่คือการ การ test test เครื่องให้ดูนะครับระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องขนาดไม้เจ็ดนิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับคือมันเป็นตัวใหญ่ด้วยคือมันทรงมันได้มันเหมือนเลื่อยยนต์เลยด้ามจับมันเหมือนเลื่อยยนต์เลยนะครับ แฮนด์จับอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็มีแฮนด์จับอีกอันนึงอยู่ด้านบนส่วนตัวนี้จะมือถือบนตัวเล็กนะครับ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของความสะดวกสบายตัวนี้ตัดสะดวกสบายกว่าเพราะว่ามัน เวลาขึ้นต้นไม้มีตะขอเกี่ยว เกี่ยวท้ายด้วยนะครับมีตะขอเกี่ยวท้ายด้วยตัวเล็กนี่นะฮะ อ่ะ นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิป นะฮะเดี๋ยววันหลังผมจะเทสเครื่องให้ดูใหม่ ตัวนี้ใช้เวลายี่สิบห้าวินะครับตัวนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ดหรือสิบแปดวิไม่เกินนะครับหรืออาจจะสิบหกวิด้วยซ้ำเมื่อกี้ผมดูนาฬิกาไม่ทัน สิบห้า สิบหกวิ นะครับก็แตกต่างกันเยอะมากเพราะว่าความแรงนะครับด้วยตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่แล้วก็ใส่แบตเตอรี่สองก้อนด้วยอ่ะขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ